การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานน่าน ร่วมกับหน่วยงานภาคีด้านการท่องเที่ยว จัดงาน Winter Nan Coffee Lover 2023 ในวันที่ 8-10 ธันวาคม 2566 เพื่อเป็นการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กาแฟของจังหวัดน่าน ที่ได้รับรางวัลการแข่งขันระดับประเทศ ซึ่งเป็นการการันตีคุณภาพและรสชาติของกาแฟน่านได้เป็นอย่างดี ณ บริเวณสวนสาธารณะริมแม่น้ำน่าน สะพานพัฒนาภาคเหนือ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองจังหวัดน่าน
ในงานนี้นะครับ เต็มเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ
แล้วก็นั่งกันแบบสบายๆนะคะ
ครับ
เป็นสไตล์แบบมินิมอลค่ะ
สบายสบาย งานเรามี 3 วันนะครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง8ถึง10 ธันวาคมนี้ เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไปในแต่ละวันก็จะประมาณ 9 นาฬิกานะครับ ท่านก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้ ในทุกวันก็จะมีกิจกรรมกันอย่าง Barista on the Top เนี่ยนะฮะก็จะมีในวันนี้แล้วก็วันที่ 10 นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านที่จะร่วมกิจกรรม
ที่จะเดินทางไป กราบไหว้สักการะได้หลายวัดเลย
ครับ ใช่
นะคะ
นายกฤษเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน รักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการร้านกาแฟทั่วจังหวัดน่านเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานน่าน ร่วมกับหอการค้าจังหวัดน่าน ชมรมกาแฟน่าน ชมรมกาแฟพิเศษน่าน สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวน่าน สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวน่าน และภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวจังหวัดน่าน จัดงานสำหรับคนรักกาแฟได้มาเปิดประสบการณ์การดื่มกาแฟท่ามกลางธรรมชาติ ณ บริเวณสวนสาธารณะริมแม่น้ำน่าน สะพานพัฒนาภาคเหนือ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 ธันวาคม 2566 ภายใต้ชื่องาน Winter Nan Coffee Lover 2023 ภายในงานได้คัดสรรร้านกาแฟและคาเฟ่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดน่าน มาร่วมออกร้านและจำหน่ายพร้อมเนรมิตบรรยากาศให้มีกลิ่นอายของกาแฟทั่วทั้งงาน
เชิญไปร่วม เลือกซื้อเลือกหาเลือกชิมเลือกลอง
รักษาราชการผู้ว่าน่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือนะครับ ท่านหัวหน้าศาลจังหวัดนะครับ แล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ประธาน
นายโยธิน ทับทิมทอง ผู้อำนวยการ ททท.สำนักงานน่าน กล่าวว่า
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมโยธินทับทิมทองนะครับ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานน่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Winter น่าน Coffee Lover 2023 ในครั้งนี้นะครับ ประมาณเกือบ 50 บูธนะครับ กิจกรรมภายในงานก็จะประกอบด้วย Barista on the Table นะครับ การจัดกิจกรรมอบรมเรื่องของ Sensory Skill โดยอาจารย์นิวัฒน์บรรจบพุทธานะครับ แล้วก็จะมีพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านหรือว่าในเครือของเครือเจริญโภคภัณฑ์ แล้วก็วิทยาลัยชุมชนนะครับ แล้วก็ศูนย์ ISTC ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านรองผู้ว่าได้กล่าวเปิดงาน น่านไอ Winter น่าน Coffee Lover 2023 ในครั้งนี้ครับ ขอเรียนเชิญครับ
ให้มา เปิดงานนะครับ Winter น่าน Coffee Lover 2023 ในเรื่องของกาแฟ ก็อยากจะกราบเรียนว่าปัจจุบัน ผลผลิตของกาแฟจังหวัดน่าน จากข้อมูลของสำนักงานเกษตรจังหวัดเรามีพื้นที่ แต่บ้านเรามีไม่ถึง 12,000 ไร่ บัดนี้ก็ได้เวลาเหมาะสมแล้วแดดร่มลมตกนะครับ ก็ขออนุญาต เปิดงาน Winter น่าน Coffee Lover 2023 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2566 ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีคุณทิพวรรณสถานครับจากผู้แทนของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด ด้านบนเวทีขอเรียนเชิญครับ
ซึ่งการทำพิธีเปิดในครั้งนี้นะคะก็จะได้รับเกียรติจาก เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่ากาแฟ ที่ผสมผสานขึ้นมาเพราะว่าสำหรับตัวของอาราบิก้าและก็โรบัสต้าเนี่ยสามารถ blend แล้วก็ผสมกันก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
ครับ อ๋อ ต้องเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติที่เป็นภาคีเครือข่ายในการจัดงานของเราในวันนี้ได้ลองชิมกันด้วย สุธาสินีสรรพช่างครับจากผู้แทนของอพท.น่านนะครับ ผู้แทนอพท.น่านครับขอเรียนเชิญครับ
มาจากหลายหน่วยงานให้กับคุณชาญชัยลิ้มสุวรรณสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่านค่ะ
ตามมาบอกว่าต้องที่นี่เลย ถ้ารสชาติแบบนี้ต้องมาจากที่นี่แน่นอนนะ
ก็จะมี signature นะคะของแต่ละดอยที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
ส่วนบริเวณทางด้านบนก็จะเป็นอาราบิก้า
ครับ
ส่วนบรรยากาศที่สบายๆกันไปนะคะ ชิมกาแฟเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ตอนนี้เราแล้วก็หลายๆหน่วยงานภาคส่วนนะคะของหน่วยงานราชการที่ให้ความร่วมมือให้การครั้งนี้เกิดขึ้นและก็ลุล่วงไปอย่างดีค่ะ
พบกับเราในช่วง
เรตดีนะ ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น slate นี่จะเป็นช้อนนะคะ ค่ะ จะมีการ
โอ้ first เลยประวัติศาสตร์
ของทาง
เป็นนวัตกรรมสังคมที่ผู้ประกอบการ 15 ราย พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานภายใต้แบรนด์เดียวกันนะคะเพื่อที่จะลด pain point ในการทำการตลาด การสร้างการรับรู้แบรนด์ของผู้ประกอบการท้องถิ่น
ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะส่งต่อได้อยู่นะคะ
งานนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ประกอบด้วยการออกร้านกาแฟจากทุกดอยที่ขึ้นชื่อของจังหวัดน่านในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชิมและเลือกซื้อกิจกรรมการสาธิตเกี่ยวกับกาแฟและนิทรรศการกาแฟน่าน กิจกรรมงานคราฟต์และกิจกรรมการแสดงบนเวทีกลาง จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์